วันนี้แม่โอ๋พาทำน้ำยาขนมจีนนะคะ แบบว่าเข้มข้นแซ่บนัวเลยนะคะถ้าเกิดใครชอบแบบน้ำยาขนมจีนนะห้ามพลาดเลยนะสูตรนี้นะคะ อร่อยเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะ ตั้งน้ำค่ะ ตั้งน้ำแล้วก็ใส่พริกลงไปค่ะ 10 เม็ดเนาะแล้วก็พริกแดงพริกแห้งนี่นะสัก 20 เม็ดใส่ลงไปตะไคร้ซอย 50 กรัมนะคะกระชาย 100 กรัมนะซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หอมแดง 200 กรัมนะคะ กระเทียมนะคะ 100 กรัมนะใส่ลงไปข่าหั่นเป็นแว่นๆ 25 กรัมนะคะผิวมะกรูดสัก 1 ลูกนะคะ และทีนี้เป็นกะปินะใส่ลงไปสัก 1 ช้อนโต๊ะปลาร้าค่ะ 150 ใครไม่ทานเปลี่ยนเป็นปลาอินทรีได้นะคะอันนี้เป็นกะทิ 200 กรัมนะคะ เราจะต้มส่วนผสมเนี้ยให้เปื่อยก่อนเนาะปิดฝาต้มไว้เลย พอเปื่อยเสร็จเรียบร้อยนะคะ พอเปื่อยเราก็ตักขึ้นมานะ ตักเครื่องทั้งหมดเนี่ย เครื่องแกงของเราทั้งหมดออกมานะคะ รีบตักเลยนะคะ พอตักเสร็จเรียบร้อยใส่ปลาลงไปค่ะ ในคลิปใช้เป็นปลานิลนะคะ โลครึ่งถึง 2 โลได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเนาะ โอเค ก็พอเราใส่ปลาเสร็จเรียบร้อย เราต้มปลาให้สุกนะ ในระหว่างต้มปลาเรามาโขลกเครื่องแกงนะคะ โขลกไปเรื่อยๆให้ละเอียดเลยนะคะ พอปลาสุกนะ เราเปิดฝาตักเอาปลาออกมานะคะ ตักเอาปลาออกมาเลยเนาะ ตักออกมาให้หมดนะ ตักเนื้อปลาออกมาให้หมดเสร็จเรียบร้อย ใส่ขาไก่ลงไปนะคะ ใส่ขาไก่สัก 1 กิโลนะ ใส่ลงไปต้มเลยค่ะ ต้มไปพอขาไก่เริ่มเดือดละ เราใส่เครื่องแกงที่เราโขลกเสร็จแล้วนะ ใส่เครื่องแกงที่เราโขลกเสร็จแล้วลงไปเลยนะคะ พอใส่เครื่องแกงเสร็จเรียบร้อยตามด้วยเนื้อปลา เนื้อปลาก็โขลกให้ละเอียดเลยนะ แกะก้างออกโขลกให้ละเอียดให้เนื้อฟูๆนะ ขนมจีนของเราเนี่ยจะเข้มข้นมากถ้าเกิดโขลกเนื้อปลาแบบแน่นๆแบบละเอียดละเอียดเลยนะคะก็กดกดคนๆให้เขาจมน้ำนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้เลยเนาะ ปิดฝาไปรอให้เขาแบบว่าเริ่มแบบ เริ่มร้อนละนะคะ ใส่เกลือใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ปรุงเครื่องเลยนะ ใส่กะทินะคะ 300 กรัมใส่ลงไปเนาะปิดฝานะคะ ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ พอให้เขาเดือดระอุขึ้นมาแบบนี้ ตามด้วยกระชายนะคะ150 กรัม เลือดไก่ 1 ก้อนนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆตามพอดีตามความชอบนะคะ ลูกชิ้นปลาค่ะ สักครึ่งกิโลนะคะ ชอบมากชอบน้อยจัดไปนะคะแล้วทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมขนมจีนน้ำยานะ ก็ไว้ทานกับขนมจีนนะ จะทานกับข้าวก็ได้นะ อร่อยนะคะ สูตรนี้เนาะ ในคลิปแม่โอ ทานคู่กับขนมจีนนะคะ บ้านแม่โอ๋สายขนมจีนเนาะชอบมากอาหารเส้นเมนูเส้นนะทำทีก็ทานกันทั้งวันเนาะอ่ะโอเค ถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้นะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าเราได้ผลแบบไหนนะคะ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ งั้นวันนี้แม่โอ๋จบคลิปเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ